ปลายเดือนสิงหาคม น้ำท่วมเมืองน่าน เสียหายและรุนแรงสุดในรอบร้อยปี
เองเนี่ยก็เจอกับสภาพน้ำท่วมอยู่ในขั้นวิกฤตด้วย
ถือว่าหนักสุดในรอบร้อยปีก็ว่าได้ เยอะมากปีนี้คือสถานการณ์ที่ต้องติดตามครับน้ำมันท่วมไปหมดเลยนะฮะตามตรอกซอกซอยต่างๆ
น่านนะคะ
เห็นไหมห้องน้ำอ่ะ รู้ว่าน้ำมาแล้วก็ขนของขึ้นขนของขึ้นก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะก็จบแค่นั้นทำมันถึงอ่ะเรียบร้อย
ภัยพิบัติจากอุทกภัยที่จังหวัดน่าน เราได้เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน จุฬาตอนนั้นเนี่ยหลักใหญ่ของการช่วยเหลือก็คือเป็นเพียงการรับบริจาค ไม่ว่าเงินหรือสิ่งของและก็ส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
น้ำท่วมน่าน ทีมปุทะเลเขาก็ยกพลขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยศูนย์กสิกรรมธรรมชาติชุมชนต้นน้ำน่าน ศูนย์นี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะฟื้นป่าน่าน ก็เป็นที่มาว่าทำไมปุทะเลอารยะอาสาถึงขึ้นมาช่วยหลังจากที่น้ำท่วมน่านค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เราใช้ห้องเรียนนี้ค่ะในการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ทีมภาคสนามมีเท่านี้ค่ะ
ทีมปุทะเลอารยะอาสานะคะเป็นทีมรวมกันของทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่พี่เลี้ยงและครูทั้งบ้านวัดโรงเรียนเครือข่ายทั้งหมดด้วยรวมกันนะคะก็พอดีกับที่จุฬาตั้งจุฬา Disaster Solution Network ขึ้นมาเหมือนเป็นโหนดที่จะเชื่อมโยงเราที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เข้าด้วยกันนะคะก็เป็น on ground เนี่ยไปถึง on cloud
โครงการเครือข่ายจุฬาฝ่าพิบัติ หรือว่าจุฬา Disaster Solution Network นะครับ เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยความคิดของท่านอธิการบดี ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัฒน์นะครับ
เส้นสีฟ้านะครับลุ่มน้ำเล็กสุดหลายๆฟ้ารวมกันเป็นเขียวหลายๆเขียวรวมกันเป็นเหลืองนะครับหลายๆเหลืองรวมกันเป็นส้มและแดงตามลำดับเพราะฉะนั้นพื้นที่แนวเส้นสีแดงคือแนวที่ มีโอกาสรวมน้ำได้มากที่สุด
เราจะมีแพลตฟอร์มของเราตั้งแต่การก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติก็คือการแจ้งเตือนเมื่อมีภัยหรือแนวโน้มของความสุ่มเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัติในลักษณะต่างๆที่จะเกิดขึ้น เราก็จะมีเพจที่ชื่อว่าจุฬา Digital War Room ก็จะให้ความรู้ติดตามสถานการณ์ต่างๆของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศให้ประชาชนได้เห็นภาพรวมทั้งเมื่อยามเกิดภัยพิบัติ War Room นี้จะเปิดใช้งานเต็มรูปแบบที่จะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างพื้นที่ที่เกิดเหตุกับการช่วยเหลือของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ทำอะไรครับ
ถ่ายทอดสดอยู่ครับ
อันนี้ดูอะไรครับ
ดูหุบเขาครับ
หนูส่งหมุดแท้งน้ำตรงเนี้ยไปในกลุ่มกู้น่านนะคะ หาพื้นที่ตรงไหนที่จะสามารถเช็คได้ว่าตะกอนดินมันลงพวกเนี้ยค่ะ
ผมจะบอกว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นจุดรวมน้ำที่ กินพื้นที่ในการรวมน้ำเยอะมากเลยนะ ผมไม่รับประกัน เพราะหนึ่ง สองข้อเอง หนึ่งลุ่มน้ำใหญ่ สองในพื้นที่ลุ่มน้ำนั้น เขาหัวโล้นล้วนๆ
เมื่อเริ่มมีภัยพิบัติเกิดขึ้น เราจะมีระบบของการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพที่สุด รวดเร็วที่สุด แล้วก็แม่นยำ เราสามารถบอกได้ว่าตรงไหนคือพื้นที่ที่มีความอ่อนไหว มีความสุ่มเสี่ยง จะเกิดเหตุในลักษณะใด แล้วถ้าจะเกิดเหตุนั้นแล้วเนี่ยประชาชนสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่จุดไหน ซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด ระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ในการให้สารสนเทศที่จำเป็นกับประชาชนเหล่านี้
การส่งสัญญาณต่อไปเป็น network ที่จะเตือนกันต้องย้ายไปที่ไหนอย่างไร เฉพาะบ้านที่อยู่ในที่พื้นที่เสี่ยง แสดงว่าเราเลือกพื้นที่ได้ได้ถูกต้องเนาะแล้วก็ชาวบ้านก็เริ่มมีใจมีใจที่จะเข้ามาทำงานกับเราแล้ววันนี้ก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น
ชาวบ้านบอกว่า สองสาม ปีมาเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเรามีการสร้างความรู้ความเข้าใจให้ชุมชน แล้วก็ใช้ระบบ แฝกในระบบการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวด้วย อาจจะช่วย ได้ ได้บ้าง
ผมเห็นด้วยกับครูบาครับ คือพื้นที่เนี้ยน่าทำช่วยลดความแรงของน้ำช่วยลดความแรงของการกัดดินจริงๆ เพราะภูมิประเทศพื้นที่แถวเนี้ย น้ำแรง ผมว่าคนพื้นที่ก็น่าจะรู้นะ
จาก ที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยผมรู้สึกว่าการแก้ไขนี่มาถูกทางแล้วครับ จะเก็บน้ำเก็บดินให้อยู่กับที่แล้วครับตอนนี้ครับผมจะเอาแนวทางนี้ไปปฏิบัติครับ
ครับ
แต่ก่อนมันผิดไปแล้วครับ มันบ่ฮู้เลย มันก็เลย ไปอันนั่นมา ไปเพี้ยวไปถางมานัก ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องจำเป็นจะต้องแก้ไขแล้วครับ
ห้องเรียนวันนี้มีพลังมากค่ะ จากที่เราได้สร้างห้องเรียนร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูล ถ้าเราสามารถกักตะกอนดินที่พื้นที่นี้ไว้ได้ เรา ได้ทำบุญกับอีกหลาย ๆ หมู่บ้านอีกหลาย ๆ จังหวัดเลยอะที่ตะกอนดินมันจะไม่ไปทำลายหรือไหลลงไปสร้างผลกระทบอะค่ะ
เราทำงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จึงได้จับมือกับทางเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ปูทะเลมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็สถาบันอาสมศิลป์ที่ได้ทำงานร่วมกัน เรียกว่าเป็นภาคปฏิบัติในพื้นที่ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีการผลิตของคนในพื้นที่มาสู่การผลิตและการประกอบอาชีพที่เอื้อต่อธรรมชาติและระบบนิเวศของพื้นที่เหล่านั้น ในขณะเดียวกันแล้วก็จะมีเครือข่ายในภาคราชการนั้นความร่วมมือผมถือว่าเป็นภาคปฏิบัติของการลงมือนำองค์ความรู้ทั้งหลายมาสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นได้จริงๆครับ
เนี่ยตรงเนี้ยมันคือบ่อตรงนี้ป่ะ
ตรงหลังโรงเรียนเลยครับอาจารย์
อุ้ยอุ้ย ไปไหนแล้ว
โอ้
ไปแล้วผมเดินทริปแล้ว
อ่ะโอเคอาจารย์เดินทริปกับหนู
อาจารย์ถอยหลังครับอาจารย์หลังถอยหลังไปข้างโรงเรียนนะครับ
อ่ะอันนี้
ใช่อันนี้แหละครับ ที่โรง
ซ้ายมือที่ไป อาจารย์คะไอ้ซ้ายมือตรงนี้ค่ะแปลงผักที่น้ำป่าจะไหลผ่านค่ะตรงนี้จะเป็นจุดโหนดได้มีคนคอยช่วยสังเกตการณ์ อันนี้ อู้เออ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ที่โดนน้ำท่วมนั้นปีห้าห้า
ฝั่งซ้ายมือปีห้าสี่ก็ท่วมหนักเลยคือปีนี้ค่ะ
ชาวบ้านกังวลอยู่ว่ามันมีรอยแตกอยู่ในชุมชนเนาะตรงหลังโรงเรียนว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้แลนด์สไลด์ได้ไหมท่านอาจารย์ก็ได้ดูให้ว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีจุดรับน้ำแต่ไม่ได้มากขนาดที่แม่สายและที่สำคัญค่ะห้องเรียนของพ่อเกียรตินะคะเป็นจุดที่จะลงไปสู่โรงเรียนก็อาจจะมีการวางแผนร่วมกันว่าตรงจุดนั้นเนี่ยค่ะจะจะต้องเพิ่มระบบอะไรที่จะป้องกันในเรื่องของการ ป้องกันการชะล้างพังทลายหน้าดิน
นี่ก็เป็นสิ่งที่เรานำองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกแฝกไว้เพื่อยึดการพังทลายของหน้าดินค่ะผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะน้องๆเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อเวลาฝนตกลงมาแล้วถ้าเราไม่ขุดปากนาขั้นบันไดหรือว่าขุดหนองไว้รับน้ำน้ำก็จะไหลแรงนะคะพอเราขุดคลองไส้ไก่มีหนองหรือหลุมขนมครกไว้ในพื้นที่น้ำก็จะชะลอตัวนะคะแล้วเราก็ยังมีน้ำสำหรับใช้ในเกษตรด้วยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าค่ะเราจะเอาพืชหน้าแล้งเนี่ยค่ะได้หว่านลงไป
ถ้าเราทำเป็นขั้นบันไดก่อนอย่างแรกก็จะช่วยชะลอตะกอนดินได้
เอาแนวนั้นเลย
เทปล่อยน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะแม่เราจะได้ดูว่าน้ำมันขังตรงไหนเราต้องขุดตรงไหนเพิ่ม
ทำได้สุดยอดแม่เจ้า
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะได้นำไป เป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ไปนำขยายผล ทั้ง สิบห้า อำเภอต่อไปนะครับ
โรงเรียนที่กับหมู่บ้านที่เราอยู่กันนะครับ พออาจารย์ทำมาให้เห็นตั้งแต่ห้วยเล็กที่ไหลไปรวมกันหรือความชันความดิ่งนะครับ เราก็โอเคจุดนี้มีโอกาสเสี่ยงเราก็บุกเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปหาคนที่อยากจะร่วมให้ได้ เพราะว่าถ้าเรามาหยุดไอ้ตัวที่ มีความเสี่ยงได้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมมันก็จะเบาลง หรือว่าดินโคลนถล่มก็จะเบาลงเนี่ยทั้งหมดนี้มันก็เลยเป็นห้องเรียนที่มีปัญหาเด็กครูก็เลยต้องเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
จากการพูดคุยสำรวจถ้าเราสามารถจัดกิจกรรมให้ลูกหลานเข้าใจได้ว่าทำไมเขาต้องฟื้นป่าที่คุณพ่อคุณแม่กำลังรักษาแล้วก็เข้าโครงการกับเราอยู่มันก็จะทำให้กิจโครงการนี้มันยั่งยืน
แต่ก่อนไม่เคยรู้ครับมาเห็นอาจารย์จุฬาเนาะมาสายภาพให้ดูโอ้น่าตกใจเวลาฝนตกมากๆน้ำมันซึมลงดินเยอะๆมันดินมันจะ อุ้มน้ำไม่อยู่ จะพังง่าย
ตรงนี้ชาวบ้านเขามีใจที่อยากจะฟื้นฟูพื้นป่าของจังหวัดน่าน และก็เปลี่ยนระบบการใช้ประโยชน์ในที่ดิน จากการปลูก เชิงเดี่ยวให้เป็นการ ปลูกป่าแล้วก็มีไม้ผลปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ในที่ดินใหม่ เพื่อที่จะทำให้ป่าน่านเนี้ยเพิ่มมากขึ้น
เมื่อก่อนเราจะทำงานเฉพาะภาคพื้นดิน เดี๋ยวนี้เราก็มีภาคภาพรวมนะภาค digital platform เข้ามาร่วมด้วย ห้องเรียนเปลี่ยนโลกนี่ก็จะเกิดผลได้จริง เพราะว่าเด็กก็จะสามารถมองเห็นภาพใหญ่ ชุมชนมองเห็นภาพตัวเอง แล้วก็เห็นรูปธรรมที่เกิดความสำเร็จได้จริง ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนค่ะ
แพลตฟอร์มจุฬา ดี เอส เอ็น นี้นะจะเป็นต้นแบบของการแก้ไขปัญหาของโลกและสังคม เปลี่ยนวิธีคิดบวกกับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างผาสุกและ เกื้อกูลต่อทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ครับ